จากนี้ไปขอเชิญท่านติดตามรับฟังเสียงธรรมแห่งชีวิต โดยหลวงพ่อมหาน้อย จาก YouTube ช่อง มหาน้อยแชนแนล
มีโยมโทรศัพท์มาถามถึงเรื่องบทสวดมนต์ก่อนนอน ก่อนหน้านี้หลวงพ่อมหาน้อยได้แจกหนังสือสวดมนต์ก่อนนอนเล่มนี้ไป ใครได้รับแล้วก็เปิดอ่าน เพราะว่าในนี้ไม่ใช่มีแค่บทสวดมนต์ก่อนนอนเท่านั้นนะ มีบทสวดมนต์ตอนก่อนออกไปทำงาน มีบทสวดมนต์ก่อนนอน มีบทสวดมนต์อื่นๆเยอะแยะมากมายอยู่ในนี้ แต่ว่าหนังสือเขาค่อนข้างที่จะพิมพ์ตัวเล็กไปหน่อยอ้ออ่านยากนะ ไม่เหมือนหลวงพ่อมหาน้อยพิมพ์หนังสือสวดมนต์หลวงพ่อจะตัวใหญ่อ่านชัดเจน จะเน้นบทที่สำคัญเท่านั้น แต่มันเป็นหนังสือที่เขาแจกฟรีมา บทความอ้างอิงจากสำนักพิมพ์ เพื่อที่จะนำมาพูดให้ฟัง แล้วก็อธิบายประกอบทำไมต้องสวดมนต์ก่อนนอน เพราะการสวดมนต์ก่อนนอนเนี่ย อย่างแรกเลยนะเราเป็นชาวพุทธ สิ่งที่ชาวพุทธทุกคนต้องทำเป็นประจำคือการทำวัด การทำวัดใช้สำหรับพระเรียกว่าการสวดมนต์ หากว่าเป็นโยมก็เรียกว่าการสวดมนต์ แต่สำหรับพระการสวดมนต์ท่านจะใช้คำว่าทำวัดเช้าทำวัดเย็น แต่ไม่มีทำวัดก่อนนอนนะ มีแต่ทำวัดเช้ากับทำวัดเย็นเท่านั้น ส่วนบทสวดมนต์ก็จะมีบทสวดมนต์ก่อนนอน บทสวดมนต์ก่อนออกไปทำงาน บทสวดมนต์กรณีพิเศษอื่นๆมากมาย บทสวดมนต์มีความสำคัญ โดยเฉพาะบทสวดมนต์ก่อนนอน เราเป็นชาวพุทธเราก็นึกถึงองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า เราน้อมจิตรำลึกนึกถึงองค์พระพุทธเจ้า ในพระธรรมคือธรรมคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้า ในพระสงฆ์คืออริยสาวก หรือสาวก หรือพระภิกษุสงฆ์ในพระพุทธศาสนา ได้ชื่อว่าเป็นมงคลอันสูงที่สุด ก่อนหลับก่อนนอน มันจะทำให้เรานอนหลับสบาย แล้วเราได้น้อมจิตของเราไปถึงพระพุทธเจ้า พระธรรม และพระสงฆ์ พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ สามหลักสำคัญที่เรียกว่ารัตนตรัย หรือแก้วสามประการ แก้วคือพระพุทธ แก้วคือพระธรรม แก้วคือพระสงฆ์อย่างนี้ บทสวดมนต์ก่อนนอน คือพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ถือว่ายอดมงคลอันสูงสุดในชีวิต ผีพาย สิ่งร้ายๆดวงวิญญาณร้ายสัมภเวสีก็จะไม่กล้ามารบกวนสำหรับผู้ที่ชอบสวดมนต์ก่อนนอน เขาก็เคารพแล้วก็เกรงกลัวในอำนาจพุทธบารมีของพระพุทธเจ้า ฉะนั้นถ้าลูกของพระพุทธเจ้าคือพวกเราได้สวดมนต์ก่อนนอน ได้ภาวนารำลึกนึกถึงพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ก่อนหลับก่อนนอน สัมภเวสีวิญญาณร้ายผีพายเหล่านี้เขาจะเกรงกลัวเพราะเป็นลูกพระพุทธเจ้าเขาก็เกรงใจเช่นเดียวกันนะนั้นบทสวดมนต์ก่อนนอนอย่างแรกคือทำให้เราได้รำลึกนึกถึงพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์อย่างที่สองบทสวดมนต์ก่อนนอนเนี่ยสวดเพื่อชำระล้างจิตใจของเราในแต่ละวันพอเราตื่นปุ๊บจากเช้าไปจนถึงค่ำจนก่อนที่เราจะนอนเนี่ยมีอะไรผ่านเข้ามาในชีวิตของเราบ้างมีอะไรที่ผ่านเข้ามามากมายขนาดไหนมีเรื่องอะไรที่ผ่านเข้ามาทั้งคนร้ายทั้งคนดีทั้งเรื่องราวที่สุขทั้งเรื่องราวที่ทุกข์ทั้งมีความสุขใจมีความทุกข์ใจทั้งมีความสบายใจและไม่สบายใจเจอเรื่องราวที่สับสนวุ่นวายในชีวิตหรือไม่สมหวังอย่างนี้เป็นต้นเพราะนั้นในแต่ละวันที่ผ่านมาจากเช้าถึงค่ำมันเจอเรื่องราวมากมายจิตใจเราเนี่ยมันบอบบางนะพอเจอเรื่องราวต่างๆมากมาย
ท่านสามารถร่วมบุญติดกัณฑ์เทศน์บูชาธรรมหลวงพ่อมหาน้อย ผ่านบัญชีธนาคารกรุงไทย เลขบัญชี 66267 02297 ชื่อบัญชีพระมหานรินทร์เทพธงชัยอันเป็นชื่อจริงหลวงพ่อ ขออนุโมทนาขอบคุณขอบใจ ผู้ร่วมบุญทุกท่านให้มีแต่ความสุข ความเจริญ คิดหวังสิ่งใด สมปรารถนาด้วยเถิด
มันก็ทำให้เราคิดมากเสร็จแล้วเราก็เป็นทุกข์นะโยมนะคิดเรื่องนั่นเรื่องนี้ก่อนที่เราจะหลับนอนถ้าเราได้สวดมนต์ในบทสวดมนต์ก่อนนอนจะทำให้บทสวดมนต์ช่วยขัดเกลา ช่วยจัดเรียงระบบความคิดช่วยจัดเรียงระบบจิตของเราที่มันฟุ้งซ่านที่มันหม่นหมองให้สะอาดให้บริสุทธิ์ปรับใจของเราให้สะอาดมีความโลภบ้างเห็นนั่นก็อยากได้มีโทสะความโกรธหรือเป็นโทษมีโมหะความหลงหลงบาปหลงบุญความดีความชั่วทั้งวันที่เราได้เจอได้ประสบมานั้นเนี่ยต่อสู้ไหวไหมถ้าไม่ไหวเนี่ยใจเรามันก็อ่อนแอก็แพ้ไปใช่ไหมคำพูดเขาพูดว่าคนอ่อนแอก็ยอมแพ้ไปเราจะยอมอ่อนแออย่างนั้นใช่หรือเปล่านั้นเมื่อเราจิตใจของเราบทสวดมนต์ก็ช่วยปรับใจของเราให้สะอาดปรับใจของเราที่มันวุ่นวายที่เกิดความทุกข์ที่เจอทุกเรื่องในวันนั้นทั้งดีใจทั้งเสียใจก็ย่อมทำให้จิตใจของเรานั้นมันไม่สงบถ้าเราสวดมนต์ก็จะช่วยปรับความสมดุลในจิตใจของเราให้มันสงบจากความทุกข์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 ไม่ใช่แผ่นเสียงตกล่องนะ <laughs> หลายทุกข์เหลือเกินคือมันทุกข์จริงๆบทสวดมนต์จะช่วยปรับความทุกข์เหล่านั้นให้มาเป็นความสุขได้อย่างแน่นอนบทสวดมนต์แต่ละบทมันมีความหมายที่ดีงามมันเป็นสิ่งที่มีค่า อย่าทิ้งการสวดมนต์และการภาวนา สวดมนต์เป็นยาทา วิปัสสนาเป็นยากิน ยาแก้ เรื่องราวต่างๆที่เผชิญมาก่อนหลับก่อนนอนเพื่อเรียงระบบจิตใจของเราที่มันสับสนวุ่นวายให้มันถูกเรียงระบบเนาะให้มันสงบ การที่เราได้นอนหลับโดยเราได้เข้าเฝ้าองค์พระพุทธเจ้า มันจะทำให้เรามีความสุข ฝันดี ตอนเราเป็นเด็ก เรายังสวดมนต์ไม่เป็น แต่พ่อแม่ครูบาอาจารย์ก็จะบอกไว้เสมอว่าก่อนนอนไหว้พระก่อนนะลูกคำไหว้พระคือไหว้พระอะไร บางคนไหว้3 ครั้ง บางคนไหว้5 ครั้ง ไหว้ครั้ง3 ครั้งนี่คือไหว้อะไร ไหว้5 ครั้งคืออะไร ไหว้3 ครั้งคือไหว้ครั้งแรก ไหว้พระพุทธ พุทโธเมนาโถ ไหว้ครั้งที่2ไหว้พระธรรมธัมโมเมนาโถ ไหว้ครั้งที่3ไหว้พระสงฆ์สังโฆเมนาโถ ไหว้ครั้งที่4ไหว้คุณของบิดามารดา ไหว้ครั้งที่5ไหว้คุณครูบาอาจารย์5ท่านเนี้ยเป็นส่วนที่สำคัญ จึงสำคัญที่สุดว่าก่อนหลับก่อนนอน ก่อนสวดมนต์ก่อนนอน ก่อนที่จะสวดมนต์บทสวดมนต์ก่อนนอนทำยังไงก่อนโยม คือทานข้าวทานปลาให้อิ่ม อาบน้ำอาบท่าชำระสะสางร่างกายให้สะอาดเรียบร้อยทำร่างกายให้กระฉับกระเฉง กระปี้กระเป๋าสดชื่นสดชื่นแจ่มใสอยู่ตลอดเวลา แต่งตัวให้เรียบร้อยไม่จำเป็นต้องใส่ชุดขาวก็ได้ไปสวดมนต์แต่งตัวให้เรียบร้อย แล้วก็เข้าห้องพระ ไม่มีห้องพระหลวงพ่อ ก็นั่งอยู่บนที่นอนก็ได้ บนหัวนอนของเราอ่ะ คนอีสานเรียกว่าเทึงบนนอนอีหยังวะ เทึงบนนอนเฮ้าไหมโยม เทึงบนนอนนะอยู่บนหัวนอนเราอ่ะ เราก็ต้องหารูปหรือว่าองค์พระหรือพระแขวนคอของเราห้อยไว้อยู่บนหัวนอน มีรูปพระพุทธรูปที่เรานับถืออยู่บนหัวนอน รูปครูบาอาจารย์พระสงฆ์ต่างๆ ที่เรานับถืออยู่บนหัวนอน เสร็จแล้วเรายิ้มชื่นชมให้กำลังใจตัวเองก่อน สำรวมจิตใจให้เรียบร้อย จิตที่คิดวอกแวกดึงสติกลับมาให้เรียบร้อย เมื่อจิตสงบดีแล้วก็ให้เริ่มสวดมนต์ออกเสียงดังพอประมาณไปตามลำดับ โดยขั้นตอนการสวดมนต์หลวงพ่อก็พูดบ่อยเหลือเกินนะโยมนะ อย่างแรกเลยบทบูชาพระรัตนตรัย ก่อนที่จะสวดมนต์บทใดๆก็ตาม แล้วก็สวดบทบูชาพระรัตนตรัยคือ อิมินา สการเรนะพุทธังอภิปูชยามิ อิมินาสการเรนะ ธัมมังอภิปูชยามิ อิมินาสการเรนะ สังฆังอภิปูชยามิ นี่ก็คือบทบูชาพระรัตนตรัยบทแรก บทที่สองบทที่สองบทที่สองที่จะต้องสวดต่อไปมันจะต่อเนื่องกันเองหรอกอะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิกราบลง พระพุทธเจ้าเป็นที่พึ่งของข้าพเจ้า สวากขาโตภะคะวตาธัมโม ธัมมังนะมัสสา มิ พระธรรม เป็นที่พึ่งของข้าพเจ้า สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมามิ พระสงฆ์เป็นที่พึ่งของข้าพเจ้า แล้วก็กราบ บิดามารดาเป็นที่พึ่งของข้าพเจ้า ครูบาอาจารย์เป็นที่พึ่งของข้าพเจ้า ส่วนบทที่สามคือตั้งนะโมสามจบนะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ บทที่สี่ขอขมาพระรัตนตรัย ก่อนที่เราจะสวดมนต์ให้บทสวดมนต์นั้นศักดิ์สิทธิ์ให้บทสวดมนต์นั้นเป็นมงคล ต้องสวดบทขอขมาพระรัตนตรัยเป็นบทที่สี่ดังนี้บทขอขมาพระรัตนตรัยสวดเพื่ออะไรก็สวดเพื่อที่จะขอขมาในสิ่งที่เคยล่วงเกินและได้กระทำไปโดยเจตนาไม่มีเจตนาอย่าให้บาปติดตัวเราบทขอขมามีสามแถวดังต่อไปนี้วันทามิพุทธัง สัพพังเมโทสังขมัทเมพันติวันทามิธัมมังสัพพเมโทสังขมัทเมพันติวันทามิสังฆังสัพพเมโทสังขมัทเมพันติส่วนบทที่ห้าคือมีแต่บทสั้นๆแต่หลวงพ่อพูดยาวเพื่ออธิบายไปด้วยบทที่ห้าคือบทไตรสรณคม บทไตรสรณคมก็คือบทที่ตั้งใจน้อมเอาพระรัตนตรัยมาเป็นที่พึ่งของเราพุทธังสรณังคัจฉามิ ธัมมังสรณังคัจฉามิสังฆังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ โยมจะสวดเหมือนทำนองหลวงพ่อโยมก็สวดไม่ได้นะเพราะโยมไม่ได้เป็นพระถ้าโยมเป็นพระโยมจะใช้เสียงใช้จังหวะในการสวดมนต์รู้การทอดเสียงของบทสวดมนต์รู้จากการหยุดเป็นวรรคเป็นวรรคเหมือนพระที่ท่านสวดมนต์ประจำ เราก็จะไม่เข้าใจเหมือนพระใช่ไหมก็ไม่เป็นไรโยมจะบาปไหมถ้าสวดไม่ได้ทำนองเหมือนหลวงพ่อมันไม่บาปหรอก แค่นี้เราก็ขอขมาอยู่แล้วถ้าเราผิดนะ แล้วอีกอย่างหนึ่งการสวดมนต์เป็นการทำความดีทำบุญประการหนึ่งขั้นตอนต่อไปก็ในบทที่5นี้นะเรายังอยู่บทที่5อยู่นะคือการ ถือศีลห้าหรือสมาทานศีลห้าเราสมาทานด้วยตัวเราเองก็ได้ไม่จำเป็นต้องไปรับกับพระรับศีลไปรับกับพระถ้าสมาทานศีลด้วยตัวเองก็สมาทานด้วยตัวเองกล่าวเลยพอตั้งนะโมสามจบปุ๊บกล่าวไตรสรณคมเมื่อสักครู่ปั๊บเสร็จเรียบร้อยแล้วก็สมาทานศีลห้าเลยโยมพูดเองเลยปานาติปาตาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ อทินนาทานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ กาเมสุมิจฉาจาราเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ มุสาวาทาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ สุราเมรยมัชฌะปมาทัฏฐานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ นี่คือเบื้องต้นของการเตรียมสวดมนต์ก่อนนอนต่อไปเป็นบทที่เราจำเป็นจะต้องสวดเช่นเดียวกันนะคือบทพุทธคุณธรรมคุณสังฆคุณไม่ใช่บทพาหุงมหาการนะเป็นบทพุทธคุณธรรมคุณสังฆคุณบทนี้เป็นบทที่6ก็คือสรรเสริญคุณพระรัตนตรัยอันนี้โยมสวดเองได้นะหลวงพ่อไม่พาสวดนะคืออิติปิโสสวากขาโตว่าไปเลยสุปฏิปันโนว่าไปเลยเพราะอะไรเพราะบทสรรเสริญพระรัตนตรัยพื้นฐานบทครอบจักรวาลของบทสวดมนต์ทุกบทต้องสวดบทพุทธคุณธรรมคุณสังฆคุณคืออัญเชิญคุณของพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์มาก่อนที่จะสวดบทอื่นๆคืออิติปิโส สวากขาโตและสุปฏิปันโน เพื่ออะไร เพื่อคุ้มครองป้องกันภัยและให้เกิดสวัสดิภาพมงคลก่อนหลับก่อนนอน แล้วจากนั้นใครพอใจจะสวดบทอะไรใน3บทนี้เป็นบทก่อนนอน ก็สวดได้ สวดทั้ง3บทก็ได้ถ้าไม่เหนื่อย หรือสวดแค่บทเดียวสลับกันวันนี้สวดบทนี้พวกนี้มันมีอยู่3บท บทสวดมนต์ก่อนนอนมีอยู่3บทดังนี้ บทที่1โยมต้องมีพละกำลังที่แข็งแกร่งลมปราณโยมต้องแข็งแรงมาก เพราะบทนี้ใช้เวลาสวดเกือบ1ชั่วโมง คือบทธรรมจักรปวัตตนสูตร บทสวดมนต์ก่อนนอนบทที่2ที่โยมสมควรจะต้องสวดก่อนหลับก่อนนอน ก็คือบทอภยปริตร บทอภยปริตรก็คือบทที่ทำให้เรานอนหลับฝันดี ไม่มีอะไรมารังควานมารบกวน ก็คือบทอภยปริตรหรือยันทุน บทนี้สวดง่ายมาก ถ้าใครความจำดีนะ ท่องแค่15นาทีก็จำได้ละ ยันทุนนิมิตตังอวมังคลัญจโยจามนาโป บทยันทุนหรืออภยปริตรเป็นบทที่2ของบทสวดมนต์ก่อนนอน ถ้าหนังสือหลวงพ่อมหาน้อยจะอยู่ที่หน้า50นะเปิดกลับมาเป็นหน้า50แล้วบทที่3ของบทสวดมนต์ก่อนนอน ก็คือบทกรณียเมตตาสูตร หรือบทเมตตาน้อย ตกลงมี3บทนะ 1 ธรรมจักรวัตนสูตร 2 บทยันทุน 3 บทกรณีหรือเมตตาน้อย 3 บทนี้โยมต้องเลือกบทใดบทหนึ่งในแต่ละวันสวดหรือสวดทั้ง3บทเลยก็ได้ หลังจากโยมสวดตามลำดับมาถึงข้อที่6แล้ว พอถึงข้อที่7โยมก็สวดบทสวดเนี่ยสวดทั้ง3ก็ได้ หรือเลือกเอาอย่างใดอย่างหนึ่ง ถ้าโยมมีพลังพอ หรือยังมีความสุขกับการสวดมนต์ก็สวดหมดไปเลยก็ได้ แต่มันจะใช้เวลาเยอะนะพอดีไม่ต้องนอนกันพอดีนะโยมนะ สวดถึงเช้าพอดี <laughs> แล้วอย่าลืมนั่งสมาธิ สมาทานก่อนก็ได้ โอกาสะโอกาสะณโอกาสบัดนี้ข้าพเจ้าขอสมาทานซึ่งพระกรรมฐานขอให้สมาธิและวิปัสสนาญาณจงบังเกิดมีในขันธสันดานของข้าพเจ้า ข้าพเจ้าจะตั้งสติกำหนดไว้ที่รูปนามปัจจุบันที่ลมหายใจเข้าออก ลมหายใจเข้ารู้ลมหายใจออกรู้3หนถึง7หน100หนถึง1000หนด้วยความไม่ประมาทตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปเทินแล้วก็นั่งโยมจะนั่งกี่นาทีก็เรื่องของโยมนะที่นี่นะจากนั้นแล้วอย่าลืมแผ่เมตตา สัพเพสัตตาสัตว์ทั้งหลายที่เป็นเพื่อนทุกข์ในหนังสือหลวงพ่อมีแล้วอธิษฐานบุญใหญ่จากนั้นก็กราบ3ครั้งหลับสบายมีความสุข ทำไมต้องสวดบทสวดมนต์ก่อนนอนกลับไปฟังแรกๆหลวงพ่อพูดหมดแล้วนะตอนนี้ท้ายสุดของคลิปแล้วขอโยมมีความสุขความสบายใจปรารถนาสิ่งใดไม่เหลือวิสัยขอให้สิ่งที่ปรารถนาจงพลันสำเร็จหลวงพ่อล่ำลาไปก่อนในคลิปนี้อยู่ดีมีสุขทุกคนทุกท่าน
ท่านสามารถร่วมบุญติดกัณฑ์เทศน์บูชาธรรมหลวงพ่อมหาน้อย ผ่านบัญชีธนาคารกรุงไทย เลขบัญชี 6626702297 ชื่อบัญชีพระมหานรินทร์เทพธงชัย อันเป็นชื่อจริงหลวงพ่อ ขออนุโมทนาขอบคุณขอบใจ ผู้ร่วมบุญทุกท่านให้มีแต่ความสุข ความเจริญ คิดหวังสิ่งใด สมปรารถนาด้วยเถิด